สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบขนุน เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับการทำครับนำใบขนุนมาหนึ่งใบครับพลิกกลับด้านหลังใบครับ เสร็จแล้วพับครึ่งเข้าไปครับ พับฝั่งขวามือเข้ามาครับ พับฝั่งซ้ายเข้ามาครับ จากนั้นใช้แม็กเย็บไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้กลีบกระทงจากใบขนุนแล้วนะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนการติดกลีบครับ วางกลีบไปที่ขอบกระทงในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นครับใช้ตะปูเข็มปักยึดไว้ครับ ใช้ตะปูเข็มปักยึดไว้ครับ ติดกลีบกระทงชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปชั้นที่สองวางกลีบสับหว่างครับ ปักเทียนและธูปลงบนกระทงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบขนุนครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ